<coughs> มาแล้วนะครับผมสำหรับปืน EVO ใหม่นะครับ skin นี้เนี่ยเป็น skin ของปืนทอมสันนะครับผมเป็นปืน SMG นะครับผมกระสุนสีแดงนะฮะการสุ่มครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยครับผมไม่เกลือนะฮะรอบนี้ไม่มีเค็มนะไม่เกลือแน่นะวินะครับผม <laughs> ไม่มีเกลือนะครับผมเพราะว่าผมมีบัตรฟรีอยู่ 90 ใบใช่ไหมฮะพอผมสุ่มไปเนี่ยนะครับผมออกไวมากทุกคนนะครับผมดูเอาละกันนะครับอันนี้ไม่ได้มีการตัดตรงตัดต่อเลยนะอันนี้กดแบบรัวๆเลยนะครับผมดูออกแบบรัวๆเลยนะฮะแล้วก็แลกได้เลยครับผมง่ายๆสบายๆสบายบรื้อสบายบรื้อนะนี่นะครับผมได้แล้วฮะสีม่วงนะครับผม สีม่วงเนี่ยบวก damage 2นะผมลด magazine 1แล้วก็เพิ่มแม่นยำ1นะฮะไปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงกันฮะ มาแล้ว วงฟ้าของพี่บ้านเกิดเมืองนอน เป็นไงครับคุณผู้ชมวันนี้ผมแต่งตัวมาหล่อไหม <laughs> นี่เป็นวัยรุ่น taste ดีนี่หว่านะผมนึกว่าอยู่ใน GTA นะครับแต่งตัวอย่างเท่เลยคนอะไรทำไมมันหล่อขนาดนี้ในเกมนะ วัยรุ่น taste ดีหรือว่าวัยรุ่นรถดีกันแน่นะ โอ้วงฟ้ามันเงียบจังเลยนะอันนี้เป็นโหมดจัดอันดับนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ rank แดง4ดาวแล้วนะครับ เราจะไปสู่ Grandmaster ให้ได้เลยนะ โอ้ยของอย่างฟูฟูฟ่องละอองฟิว สกาไปเลยจ้า ไม่ได้ลงคลิปหลายวันคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสบายดีกันไหมเอ่ย จะเปิดเทอมกันหรือยังเอ่ยช่วงนี้หรือว่ายังไม่อยากไปโรงเรียนนะครับผมถ้ายังไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ยแกล้งป่วยนะครับโทรบอกคุณแม่คุณพ่อเลยนะว่าแม่นี้ไม่ไปโรงเรียนได้ไหมไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะผมเคยใช้มาก่อนนะสูตรนี้นะ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหมันชี้ทางอะไรไม่ดี เจอแล้วครับคุณผู้ชมทอมสัน นี่เจอเร็วจังเลยทำไมมันเจอง่ายขนาดนี้เนี่ย จริงๆก็ไปลองเล่นมาแล้วนะครับผมตาสองตานะฮะก็ตายเลยครับไปยิงคนนะผมไปถึงผมจะตายเองนะกาดเขาไปหมดไหมเขาก็ยังไม่ตายนะทุกคนช่วงต้นเกมก็ยังพอใช้ได้อยู่นะท้ายๆเกมก็ถ้าเปลี่ยนปืนได้ก็เปลี่ยนเลยดีกว่าอุ้ยข้างหน้ามีคน ปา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  ไม่ดาว ไม่ดาวอุ้ย เขาหลบเขาหลบจังหวะนี้ ต้องชาร์จต้องชาร์จ จึ๊บเอ้ยหาย ปรึ๊ด นี่เรายิงเขาไว้เจ็บแล้วนะก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ทุกคนถ้าเกิดแบบถ้าเป็นไปได้นะถ้าเราแบบงบน้อยๆก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องสนับสนุนก็ได้นะเพราะว่าผมไปดูช่องพี่พศมานะก็ค่อนข้างที่จะ ออกยากเลยแหละเกลือเลยแหละนะครับผมแต่ช่องผมรู้สึกมันออกง่ายจังเลยนะบัตรฟรีนะครับผม40ใบเองนะบัตรฟรี40ใบก็ได้แล้วนะครับผมสีม่วงนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ใครมีตังก็เก็บไว้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เล่นทอมสันกันอยู่แล้วนะเท่าที่เห็นนะหรือไม่ก็รอซื้อนะครับผมถ้าอยากได้นะรอซื้อตอนเขาลดราคาก็ได้นะถ้าเกิดขายไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวทาง GM เขาก็เอามาแบบลดราคาให้นะครับผมและนี่ก็คือ EVO Thompson Jaguar นะครับผม แถมท่าเต้นให้ด้วยนะฮะนี่ วัยรุ่นวัยรุ่นผู้ชอบซีวอล์กซีวอล์กนี่เพลงอะไรวะ ช่วงนี้เนี่ย Free Fire เขากำลังแจกของเยอะมากๆเลยนะทุกคนอย่าลืมเข้ามา login กันทุกวันทุกวันด้วยนะเข้ามาเช็คด้วยนะเพราะว่า Free Fire ช่วงนี้เนี่ยกำลังแบบเดี๋ยวยิ่งจะฮาโลวีนอีกนะผม login เข้ากระเป๋าฟรีของ Free Fire ด้วยนะ ข้างหน้ามีตัวฮะ ระเบิดระเบิด เอ้าโดน ขออีกสักที ขออีกสักทีขออีกสักทีโดนไหม เอ้าโดนเอ้าโดนอย่างนี้ อุ้ยจะดาวจะดาวจะดาวเข้าเลยครับเข้าเลย เอาโดนอีกเอายิงแบบสุ่มยิงแบบสุ่มยังไง จะตายแล้วจะตายแล้วเข้าเลยเข้าเลย ยิงเอาโดนอีกโอ้โหทำไมอึดจังวะอึดจัง อึดจังโอ้โหกินไวอาก้ามาปะเนี่ยนี่งัดหัวโชว์เป็นหนึ่งทียูฮู ปั๊บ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  step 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 สักที step นี่มาเต้น step กัน step step อะชวบชวบชวบนี่เอามีเหมือนกันเหรอมีเหมือนกันเหรอมีเหมือนกันเหรอมีเหมือนกันอาจจะปั๊บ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  เอากดพร้อมกันกดพร้อมกันหน่อยให้แบบ step คู่นี่ step แบบดูโอ นี่นี่ เป็นไงสุดยอดไปเลยวิ <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบมารีวิวท่าเต้นมากกว่ามารีวิวปืนอีกนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหายิงคนกันต่อดีกว่าฮะ อดพูดไม่ได้จริงๆว่ะแต่งตัวแบบนี้มันหล่อเท่จริงๆว่ะถ้าชีวิตจริงได้สักครึ่งของในเกมก็คงจะดีนะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่แถวนี้ไหมออกมายิงหน่อยแจกตังค์แล้วใครยิงข้าได้ข้าให้ตังค์เลยไปเลยไปให้หมดเลย ทั้งกระสอบนี้ใครก็ได้มาเอาไปทีปะโถ อยากโดนยิงแล้วอยากโดนยิงแล้วฮัลโหล แต่ว่าอย่ามาพร้อมกันหลายคนนะมาทีละคนนะเดี๋ยวตุยกันก่อนพอดีนะ เหลือตั้ง25คนไปไหนกันหมดไม่รู้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลเมืองนี้มีอุ้ยมีครับข้างหน้าข้างหน้าเลยโหนสลิงเล่นโหนโหนโหนจึ๊บจึ๊บโดนไปเม็ดนึง โดนไปไปจะไปจะโอ้ยหลบหลังกล่อง โอ้ยมีตัวไกลครับทุกคน โอ้ย เยอะเลยเยอะเยอะเยอะ โดนหนึ่งเม็ดหลบหลังรถอีก ยังไงระเบิดเอ้าสวยที่สวยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ระเบิดไหมระเบิดไหมจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ยโอ้ยหลบหลบนี่นี่นี่ช่องแคบมะละกายิงให้โดนดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชุบหน่อยครับพี่ครับชุบหน่อยครับชุบผมหน่อยครับพี่จะตายแล้วครับพี่ชุบผมหน่อยครับโอ้เย่โอ้เย่โอเค thank you very good โอ้ yes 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 โอเค yes very good thank you thank you <laughs> สารภาพมาเดี๋ยวนี้ครับเวลาใครตายแล้วชอบเปิดไมค์บังคับให้เพื่อนชุบนะฮะโอ้โหสุ่มทีมไปทีไรนี่เจอตลอดเลยนะตายก่อนเพื่อนทีไรนี่แบบ พี่ครับพี่ครับชุบหน่อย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 นะโอ้โหเจอกับทุกตาเลยนะสุ่มไปเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปบังคับเขานะเดี๋ยวเขาชุบเองนะครับทุกคนถ้าเขาจะชุบนะยิ่งไปเราไปพูดบ่อยๆเนี่ยเพื่อนเขาก็ต้องมีเวลานะให้เวลาเขาเล่นมากนะฮะอุ้ยชิปสวยเลยฮะแบบนี้เขาเรียกชิปไม่หายครับแต่ถ้าหาไม่เจอก็คือชิปหายนะฮะ5 บาท 10 บาทก็ไม่น่าเล่น เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนมีคนนี่ เอา จะ ขึ้นมาไหมมาทำไมไม่ดูมีบันไดหรือเปล่ามีคนดักบันไดอยู่ โอ้ยของอย่างฟู ของอย่างฟูขอเวลาแป๊บ ขอเวลานอก จึ๊บจึ๊บโอ้ยคัดแยกเป็นหน่วยคัดแยกขยะกันเลยทีเดียวเชียวนะ เก็บหมดทุกอย่างครับต้องจังหวะนี้เราเพิ่งลงเหมือนกันนะ ของเราก็ยังไม่มีเหมือนกันพอดีเลยนะครับเขาของมาให้นะ โอ้ยเหลือ12คนแล้วครับ airdrop อุ้ย M79 ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวนี่พี่ยิงไกลอุ้ยจากไหนอะ โอ้ย มันมาอีกแล้วมันเอาปืนพกยิงผมมันเอาปืนพกยิงผมมาตายปืนพก มันก็เกินไป โดนปืนพกยิงตายเนี่ยนะโอ้พระเจ้าจอร์จโอ้ my god รู้กันแค่นี้ก็พอนะครับทุกคนอย่าไปบอกใครนะฮะ รู้กันแค่เราก็พอนะแล้วทุกคนผมเรื่องปืนเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ผม skin EVO ของทอมสันนะฮะ เอาตังค์ไปซื้อขนมกินยังจะดีกว่านะครับผมส่วนใครที่อยากได้ก็รอเขาลดราคาก็ได้นะครับผมแล้วค่อยมาสุ่มนะประหยัดดีนะครับผมแล้วสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม see you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับผมจุ๊บๆ